สวัสดีบ้า GD Game Delivery Present
ฆ่านะ
โอ้ย
เฮียปุรีเฮีเฮี
เฮ้
เฮี
เฮ้
เฮี
เฮ้
เฮีเฮี
เฮ้
เฮีโอ
เฮ้
เฮี
เออนี่คุณครู
ฮะอะไรอ่ะ
มีของจะให้อ่ะ เอานี่ลองกินอันนี้ให้ดู
ไหน
เฮ้ย
หน่อย
ขี้
กูขี้
โห ขี้
กูโดนขี้ว่ะ
เออเออ
อุ๊ย
โอ้โหขี้แม่งไหลออกไอ้เหี้ยยังกับสมอง
จะว่า เออจะว่า เออจะว่าไปดูกันยังไงว่าเมื่อไหร่มันจะถึงเวลาขับถ่ายแล้วเนี่ย
ก็มันสองสีนี่ปุ๊บแล้วมันจะเขียนคุณนะนี่
ก็ดูข้างบน ฟังเสียงข้างบนเออแล้วดูชื่อข้างบน
มันไม่มีเตือนมันไม่มีการเตือน
ไม่มีเตือนเตือนก็คือเตือนข้างบนไง
มันบน
กินดิ
ได้เนื้อหนอนเละๆเนี่ยกินทำไมเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษ
เอาบวกบวกดิอย่างงี้พี่บวก
เอ้ยเรากด control ลืมว่าไม่ control ไม่ได้นั่งอ่ะ
แล้วกินเข้าไปไม่เป็นไร ไอ้ชิบหายกินแล้วเพิ่มเลือดรัวๆเลย
เพิ่มเลือดเหรอ
ลดเลือดรัวๆเลยเออลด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 ไม่ได้เพิ่ม
ลดเลือดลด
จะบ้าตายบอดบอดเพิ่มเลื่อนรัว
เนื้อมันคือเนื้ออะไรรู้ไหมคุณครู
เนื้อเน่าอะดิ โอ้เอามาให้กินคิดว่าผมโง่ไง
หนอน หนอนขึ้นเลย
ก็ใช่ไงก็แกกินเข้าไปแล้วมันแกก็
อ้าวแสดงว่ากูโง่ดิ หายแล้ว
เออ
เดินไม่ลด
ไม่ลดกับผีดิ
เอาแต่เราโดนพี่กิฟตีไปแล้วไม่ลดอ่ะ
ออด
อุ้ยเสื้อแหก
เอา
กอง
โซล่าโอ้ ใส่โซล่าจนเลือดเสื้อแหกอ่ะดูดิ
เหี้ย
อ้าว ยังจะตีอีก
ลักกี้แตก
นี่คือขี้ของโซล่า
ขี้ของโซล่าหายไปแล้วกระจายไปกับสายลมแล้วเมื่อกี้
นี่คือขี้ของโซล่านะคะ เรามาดูใกล้ๆกัน โซล่าโอ้ขี้ของโซล่าโอ้โห
ขี้ของโซล่าเป็นก้อนเลยนะเว้ย
กูเอาตัวไปจุ่ม
เออ
หมายถึงผมไม่ใช่เหรอ
จุ่มขี้ของโซล่าอ่ะก่อนเอาไปถอยไปจะดูขี้ของโซล่าโอ้โหโซล่า
เราไม่ใช่เราไม่ใช่เราไอ้ก่อน
คนอะไรขี้ได้แบบ
ดมกลิ่นหอมไหมคุณกิ๊ฟกลิ่นหอมไหมกลิ่น
กลมสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หอมไหม
ค่อนข้างเหม็นอยู่
แล้วดูวันนี้โรคจิตยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดู
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กิฟพี่กิฟพี่กิฟผมเห็นขี้แล้วมันนึกถึงอะไรรู้ไหม
ดูดู อะไรเหรอ
เป็นการโฆษณาของไออะไรวะไอ ของเท่าแก่น้อยอะที่มันเป็น
โกโก้ครันเหรอ เท่าแก่น้อยเหรอ
ไม่เท่าแก่น้อยอะที่มันเป็นไอไก่ป๊อปอะเออ
อ๋อไก่ป๊อป
อ๋อไก่ป๊อป
แม่งขี้โซล่าแม่งเหมือนไก่ป๊อป
ไก่ป๊อปแต่ดูน่ากินมันเฮ้ยขี้โซล่าหายไปแล้วใครเก็บกิน คุณครูกินขี้โซล่าไปแล้วเหรอ
ไม่ได้กิน
เอาลักกี้
เอาโซล่าขี้โอ้
What the
ขี้ไหลก้อนเลยตุ๊ด
ใครตดวะ
ดูดิ
ไหลมาอีกก้อนแหละ
ไปดูอีขี้ก้อนของโซล่านะคะ
โอ้ยตายแล้วเกม
หิว
ตายแล้ว
ฮะเห็นขี้โซล่าแล้วหิว
หิว ไม่ผมไม่หิว
ก่อนอยากกินขี้โซล่าก็บอกมา
ไม่อาหารหมด
โอ้ขี้ของโซล่าดูไกล
Energy พลังนี่ epic มาก
อาหารหมด
ขี้
แลดูเป็นผู้หญิงที่โรคจิตมาก
ขี้ ขี้ ขี้ถ่ายออกสื่อไงจะได้ขนน้องเขาจะได้รู้ว่าโซล่าเป็นคนขี้กลม
ปุรี
ไม่ใช่แล้ว
ไปเลย
กันโซล่าเขาเป็นคนชอบนั่งอยู่หน้าคอมนะเขานั่งอยู่นานๆกระเพาะเขากดเกิดการหดตัวทำให้เวลาขี้
อาหารหมด อาหารหมด
อาหารหมด
มันออกมากลมนะคะ ก่อนไหนว่าหิวเอ้ยคุณครู
คุกกี้
ขี้ไหนดูขี้คุณครูกันนะคะ
ขี้เรา
อ่ะก่อน
ไม่ต่างกับโซล่าเลยนะขี้ค่อนข้างกลมสวย
ของเรามีเศษใบไม้ติดมาด้วยแหละ
เก็บสะสมขี้
เย้
ใครกินขี้เสียงใครกินขี้
หลับ
กินขี้เราเลือดก็ลดดิเราเลือด
เอ้ยพี่กิ๊ฟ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 อย่าเพิ่งพี่กิ๊ฟสุดท้ายหลับใช่ไหม
เออ
อย่าอย่าอย่า
มานี่มานี่
อย่า อย่า
เอ้ยโซล่าโซล่าไปไหนวะ
เดี๋ยว
โซล่าไปไปโอ้โหโอ้โห
ยังทำอะไร
โอ้โหโซล่าโซล่า
โอ้ย
ไม
ไปนอนในน้ำปะ
เฮ้ยพาไปใส่น้ำใส่น้ำโยนลงไปในน้ำเลย
่ โซล่า โซล่าโอ้โหโซล่าแม่งนอนโคตร epic มากโซล่า
ไอโซล่าลอยน้ำอ่ะ
โอ้โหแถมออกซิเจน แถมออกซิเจนกำลังควบ
ไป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  โซล่าขึ้นมาโซล่าขึ้นมา
ดูของโซล่า
โซล่าขึ้นมา โซล่าขึ้นมาโซล่า
ไงจู่ๆฉันก็ได้ฟินมา3 อันเฉย
มันเป็นฟิงของโซล่าไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยดู ดูดูโซล่าอย่าตายนะโซล่าโซล่า โซล่า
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 โซล่าโอ้ไม
โซ่ล่าอย่าตายนะ โซล่าอ้าวเฮ้ยอย่าดับไฟดิ เอาแทงรัวเลยเอา
ตาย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 
โซล่า
ตายตาย
โซล่าใจร่มๆโซล่าเอากระดูกแล้วหักแล้วคุณจิ๊บ
ตายแล้ว
ตายเลย
จะทำไง
โซล่าตายโซล่า
กระดูกหักเลยแม่ง
โซล่าตายไป
โซล่าไป ใครทำกับนายแบบนี้
ยังจะทำ
โซล่า โอ้โอ้โดนลากโดนลาก
เรา
เดี๋ยวขอพักก่อนนะเนี่ย
เอาเผาเผา วันนี้เราจะกินเนื้อโซล่าเร็วๆเผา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 
มีอาหาร
ช่วยด้วยเราโดนคนร้ายสองคนจับ ต่อยสลบแล้วก็พาไปซ้ำอ้าช่วยด้วย
ไป
แล้วคุณกิ๊ฟเกิดแถวไหนแล้วเนี่ย
เกิดแถวไหนก็ไม่รู้
ประเด็นคือตรงนั้นแหละ
ลงหนาจัดเลย
นี่ โดนทำร้ายเร็วๆมันฉุดเราไปไหนแล้วไม่รู้ เราน็อกอยู่อ่ะไหนหิ้วเราไปไหนเนี่ยเอาเรากลับบ้านวันเดอเอาเรา อุ้มเราเข้าบ้านเลย
ผ่าน
อ่า
คุณกิ๊ฟ
เอาวางเราไว้ข้างๆกองไฟเอาทำอะไรเนี่ยทำอะไร
โอ้ย
เอานอนกองข้างๆกองไฟ พิมพ์เฮลพูดเฮลมีใส่แม่งเลย
เป็นไรคุณจิ๊บเกิดอะไรขึ้น
กูเทลมีเดี๋ยวมันก็แบบเอาให้กูช่วยอะไรหรือเดี๋ยวกูช่วยก็ได้นะ
ช่วยปั้ม
เอาแล้วเอาเรามาเอาเรามาทิ้งที่บ้านคืออะไรอ่ะ
ฮะ
คืออะไรวะ เขาทำอะไรเราเนี่ย
จะหารู้จากไหนว่าเราไม่ได้อยู่ดูด้วยคุณครู
เอ๊ะ
เขาจะจับเราไงเนี่ยเอาแบล็คเบอร์รี่ใส่เราเอาอะไรวะเนี่ย
หลุดไปแล้ว
เขาจะจับเรา
What the
เฮ้ยอะไรอ่ะ เห็นเราแบบนี้เราไม่ใจง่ายนะเธอเอาหมวกใส่เราเอากางเกงใส่ให้เรา เอาเสื้อใส่ให้
เออ
ขายของ
เรา
เออ
ขายของก่อน
เอาแขนใส่ให้เราละ
ครูเขาเข้าว่า
พอเอ๊ะเราเข้ามาเราจะตัวเปล่าใช่ไหม
ใช่
ใช่
แสดงเขาไม่ได้โดนเราไปนะคะแต่งตัวให้เราเสร็จเรียบร้อย
คืออะไร
แล้วเราสลบอยู่หน้าบ้านเขาตรงกองไฟ
จะพาคุณกิ๊ฟไปเป็นเจ้าสาวเหรอ
จะเป็นเธอคือเจ้าสาวฉัน
แล้วเมื่อไหร่เราจะตื่นอ่ะ เมื่อไหร่เราจะตื่นอ่ะ What the Hello Hello สะท้อน
ใครพิมพ์ฮัลโหลอ่ะ
คนที่จับพี่มานี่แหละ
ชื่อจิมเหรอ
จิม I can't speak English ใช่ปะ
เอ่อ อืม
โอ้ยอะ
I'm sorry I can't speak English
แขน เฮ้ยคอยาว
อ้าวขึ้นสเกตอาหารแกหมดแล้วนี่หว่า
โก
No
รู้สึกพอหนาวแล้วอาหารมันลดเร็วใช่ไหมเนี่ย
วิ่ง
เอาให้เราวิ่งทำไมอ่ะแล้วเอาหอกแทงที่ทำไมวะ แล้วมันวิ่งไม่ได้อ่ะ เขาจะลามันนนอ่ะ Why
เฮ้ยแมงมุมเฮ้ยแมงมุมไอ้ย ชิบหายแล้ว
Go away
โอ้ย
โอ้ย
โกเวไปไกล
นี่จะมาไล่นะเว้ย เอาพี่มาเอาหอกแทงจับแต่งตัวแล้วก็ไล่ไปคืออะไรเขาต้องการอะไรจากสังคมวะ
เขาต้องการอะไรจากคุณกิฟ
เขาคงนึกว่าจับมานึกว่าเป็นเกย์เป็นผู้ชายเล่นอะไรเงี้ยพอเป็นผู้หญิงปุ๊บเขาแบบไปมึงทำกูผิดหวังกูนึกว่าเป็นกระเทยแปลงเพศมาที่แท้เป็นผู้หญิงอะเนี่ย โซละ โซละ
ไม่น่ามาเจอเลย
โอ้โอ้โอ้ล้อเล่นล้อเล่นไหนพาเราหากรนี่
ไม่ยังไม่รู้ที่ที่มันอยู่เลย
นายมันนุก
อ้าว ตอนนี้กำลังแกะรอยทางเดิมอยู่เนี่ย
ไปไปน้ำมัน น้ำมันเกฮัทแล้วคุณครูอ่ะ
ยังไม่
ยังเข้าเซิร์ฟไม่ได้เลย
เข้าเข้าเข้าพยายามเข้า
ฉันจะสาปแช่งเธอให้เป็นตะขาบ
นี่คือโศกนาฏกรรมของครูเกนะเมื่อกี้มีตัวพ่นพิษแม่งมากัด Gibpuri มองมาแล้วกิ๊บเลยมองอะไรไม่เห็นนะกิ๊บเลยตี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  แล้วครูเกที่เป็นสัตว์เลี้ยงเป็นสาวของกิ๊บก็วิ่งมาช่วยนะแล้วกิ๊บก็ตีมันตายเลย ทำไมกูเป็นคนอย่างนี้
อืม
คุณครูใจร้าย
เอา
ถามตัวเองดีกว่าตีเราทำไม
คุณครูทำไมต้องตายด้วย ไม่เป็นไรครูศพของคุณฉันจะชำแหละเองนะ
อืม
ครูแก สงสารกว่าจะได้มาแย่จัง
แย่จัง
แย่จัง
แย่จุงเบยอ่ะ ช่วยด้วยโซล่า
เดี๋ยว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 เธออยู่ที่ใครแอนน้ำตรงไหนวะ
ใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆกับครูเกอ่ะ
มันยิ่งหนักเข้าไปใหญ่
ใกล้ๆกับที่เมื่อกี้นายต่อยหมีอ่ะ
ไอ้ตัวนู้นเลยเหรอ
เราสลบเราแบบอ๋อหิวน้ำค่ะน้ำสลบ
เดี๋ยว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 ฉันถ้าไม่มีแรงวิ่งต้องชาร์จแรงก่อน
ช่วยด้วย Help me help me somebody help me
แล้วตรงนั้นอยู่ไกลด้วยนะ
ไกลเหรอไม่นายวิ่งมาดีเลยดีดีดีมันมาช่วยฉันแบกของเลยลองตัดไม้มา200 กว่าอันเนี่ย ช่วยถือหน่อยหนักเดินวิ่งไม่ไหว
เออเอาไม้ไหมผมจะสร้างบ้าน
ดีดีดีนั่นแหละจะไปให้ ก่อนโซล่าช่วยด้วยหิวน้ำ
อิ่มน้ำ
หิวน้ำ
โอ้ยเวละ
สลบไปแล้วเนี่ยอ๋อ เมื่อไหร่จะตื่นเนี่ย
เวละ เจเวละฉันไม่มีแรงแต่ฉันจมน้ำอยู่ ไม่มีแรงว่ายน้
เอากำ ปรากฏโซลาพี่วิ่งมาช่วยตาย อีกนิดเดียวแกบุรีขอแค่น้ำแค่อึกเดียวจะเป็นน้ำฉี่ไดโนเสาร์ก็ได้
ำบูด
กินละนะงอบ
เป็นไร
อะไรอ่ะ
ไปเรียนยากัด
อะไรนะ
ไปเรียนยากัด
เล่นยากกัน
อาจจะ
ปีรันยาปีรันยาปีรันนี่ไงฮะ ตายตายปีรันยา โซล่า
อ่า
เมื่อกี้แม่งลงมากินน้ำอย่างสบายเหมือนแบบสวรรค์โซล่ามาช่วยถือไม้กัน
เดี๋ยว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 ไอ้ฟิลันยาตัวนี้จะไปเอาว่าบังงับหน้าเฉย
โซล่าช่วยถือไม้หน่อยเอ๊ะไม่ใช่200อ่ะ 150
เออ เออเออพิรันยาพิรันยา
อ่ะโซล่าลอยได้อ่ะ
พิรันยาหายไปไหนละ
ปีรัญญาลอยได้อ่ะเอา
อยู่ใกล้ๆกับ อะไรนะ ลืมชื่อละ
กิฟอยากได้แคมป์ไฟในบ้านหรือนอกบ้าน
โอ้ย
อ้าวเฮ้ยพิรันยาพิรันยาลอยลอยอากาศ
นอกบ้านนอกบ้าน
อยากได้ในบ้านใช่ไหม
เออเฮ้ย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 
เฮ้ย
เอ้า
อ้าว
what
อ้าวเอ๊ะ เอ๊ะ เราฆ่าปลาอะไรก็ไม่รู้อะเอาเนื้อปลามาละ
เมื่อกี้
โซล่าช่วยถือหน่อย
คุณกิฟฆ่าศิลาแคนใช่ไหม
พี่ละแคน
โยนมาไอ้ที่จะช่วยให้ช่วยถือ
โอเค
คนเนี่ย ไอ้ทันนั้นโอ้ยหนักแทนขยับไม่ได้
ถึงก็ขยับไม่ได้เลยเหรอ
ฉันมีของหนักอยู่แล้วด้วย
มีอะไรอ่ะ
หิน40ไม้ 91เอ้ยไม้ 9
โอ้ หิน 40 ทิ้งไปอะไรอยู่ไหนอ่ะวิ่งพาเรากลับบ้านหน่อยเร็วเกฮัท
เอาแค่วิแค่เดินตามแม่น้ำก็พอแล้ว
อะไร โอเค ฆ่าครูเกไปแล้วนะ ไม่น่าเลย เสียดายอ่ะ อุตส่าห์ประคบประหงมดูแลอย่างดีหาอาหารให้กินครูเก
แต่เขาจับมาแป๊บเดียว
ฮะ
แต่เขาจับมาแป๊บเดียว
เฮ้ยจับนานนะ
ไม่แต่เขาจับมา
เรา
แต่เขาจับมาเลี้ยงแล้วแป๊บเดียว
จะมาปุ๊บตายเลยโตโดนฆ่าโดยไม่เจตนา
แล้วก็ตาย ไหนบอกให้อาหารไหนบอกให้อาหารต่างๆนานา
ก็ให้อาหารตอนมันสลบอยู่ไง
ให้เบอร์ ให้เบอร์รี่อย่างเดียวเลย
โซล่ารู้ไหมหญ้าแถวนั้นนะฉันเก็บมาหมดเพื่อปลูกครูเกเลยอ่ะ
อืม
ก้อนอยู่ไหนอ่ะทำไมเราตามน้ำมาเรื่อยๆไม่เห็นจะเจออะไรเลย
มันกินเอาหญ้ามัน กรมันบอกอยู่ฝั่ง
เอ๊ะตรงนั้นเหรอวะ
กรมันบอดย้ายมาอยู่อีกฝั่งหรือเปล่าใช่ปะเนี่ย
ใช่
ว่าไงก่อน ฟินกัน จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่แน่นี่แน่ ก่อนตั้งเตาไฟไว้ด้วยนะลูกเดี๋ยวย่างเนื้อกินนะลูก
ครับ
มีอยู่40ชิ้นนะ
ขอตั้งพื้นบ้านก่อนแป๊บนึง
อยากจับไดโนเสาร์กินเนื้ออันนี้เป่าใครเนี่ย
กระเป๋าเมื่อกี้ผมไปทุบไอ้นี่ไงทุบอะไรนะ คบไฟของใครไม่รู้
เชียบ
อ๋อเบอร์อ๋อเบอร์รี่สีดำทำให้สลบได้
เตาไฟไว้ตรงไหน
เบอร์รี่สีขาวไม่เกี่ยว
จะไว้ตรงไหน
ไว้ที่พื้นอ่ะ
ที่พื้นไหนอะพื้นบ้านหรือนอกบ้าน
ไว้ที่พื้นอ่ะ
อ๋อแล้วแต่เอาแล้วแต่เพราะว่ามันสามารถวางไว้พื้นบ้าน
อ่ะ วางนี่
เอาอีหัน
<laughs> ที่พื้นนี่
อ้าวกำลังจะมาดื่มน้ำสลบเฉย
อ้าวแล้วสมมติพี่ครับอุปกรณ์
อืม
สลบสลบเพราะขาบน้ำเจริญ
ยูสไอเทม
อ๋อเกมนี้มันตะเกมนี้มันไม่ตายตายมันจะต้องสลบ หรือเปล่า น้ำอยู่ตรงหน้ายันอุตสาห์สลบอีกลำบากนี่เนี่ย
อ้าวพี่กิฟต์วางไว้ตรงนี้เลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
บ้านไม่แคบไปเหรอ
แหลกแหลกแหลก
ก็ขยายออกด้านข้างไปอีกดิ
เอาตาไฟออกไหมออกไหม
นะไอ้นี่คราฟไงนะ
หรือวางตรงนี้แหละ
ไม่รู้กี่เหรอ
ขอออกแล้วกัน
ไอ้นี่มันอะไรเนี่ย
เตอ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 ก่อนเป็นเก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  เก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 
เอาไฟไว้ หน้าบ้านแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวมันมีคนมาขโมย เดี๋ยวขยายบ้านให้แยกก่อนดีกว่า แล้วค่อยวางเนาะ
อ่ะ
วางไปแล้ว
ในเพื่อพี่มีของมากสุดพี่ทำเลยบ้าน
อ่ะ
ฮะ
ก่อนแม่งหนู
ได้ข่าวพี่ชอบออกแบบบ้านเดี๋ยวไม่ให้ทำเลย
รู้สึกว่าฉันยังไม่ได้ปลดล็อกประตูใช่ไหมเนี่ย ใช่ยังไม่ได้ปลดล็อกประตู
ฮะประตู
ประตู ประตู
กระตู
กระตูนไหม
เฮ้ยเนื้อเริ่มเน่าแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮีย แล้วคนก็เข้ามาได้ง่ายๆดีก่อน
เดี๋ยวรอเวล up ก่อนเดี๋ยวผมซื้อประตูเอ้ยเรียนทำประตูซื้อประตู <laughs> อย่างกับเดอะซิม
ซื้อประตูซื้อประตู
ได้ตีอันเดียวก็ล้มเลยเกมเนี้ย
มันการันตีอยู่ ล่วงมาแล้วสำคัญนะ
คนตายแล้วก็
ฝากลูกเมียข้าด้วย